ถอยหลังถอยหลังเลยครับถอยหลังเลยครับ ถอยหลัง
ดี
ไปครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่ที่อมตะนครเฟส 7นะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ คู่นี้นะครับ เป็นคู่ที่เจ้าชิดบางพีน้อยเคยแพ้ที่สนามพุทธบูชา ในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรเสิร์ฟหัวนะครับ
1-0
วันนี้ขอแก้ในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ เจ้าชิดนำไปก่อน1-0นะครับเปิดหัวเอายกหัวตามไปกระทืบเรียบร้อย เอาแล้วครับ ตะกร้อกลมๆ12 รูนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีระหว่างเจ้าชิดบางพีน้อยกับตาตาเยนะครับ ใช่ไหม ตาตาเยป่ะ ซึ่งบางคนยังไม่รู้จักนะครับพม่า
0-1
0-1ปั่นไปแล้วเรียบร้อย บางคนนะครับ FC ก็เพิ่งจะเคยเห็นตาตาเยเสิร์ฟฟรีนะครับ แต่เตะที่พุทธบูชานะครับ พม่าคนนี้เอาชนะเจ้าชิดบางพีไปแล้วนะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรเสิร์ฟหัวนะครับ1-1นะครับตาตาเยเสิร์ฟไปเปิดเข้าป่าเข้าดงเรียบร้อย เอาครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ
2-1
2-1นะครับ ปั่นไปอีกแล้วเรียบร้อย ไม่รู้ปั่นหรือจับตะกร้อ เปี้ยงไปนะครับ
3-1
3-1นะครับ ปั่นไปอีกแล้วเปิดหนึ่ง ยกสองเจ้าชิดปักเข้าไปเรียบร้อย
1-3
1-3นะครับเจ้าชิดบางพีน้อยแต้มตามนะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่งเรียบร้อยโอ้โห นักกีฬาทั้งสองฝั่งนี้มีดีที่ลูกเสิร์ฟนะครับใครเสิร์ฟดีมีโอกาสเป็นแต้ม
ต่อ3
2-3นะครับแต้มตามมาติดๆ
ได้
แล้วก็ออกนะครับ เอาละครับเสิร์ฟดีนะครับแต้มเท่ากันที่3-3นะครับ
3-3
เอาแล้วครับเจ้าชิดบางพีน้อยออกลูกเสิร์ฟแล้วครับ เจ้าชิดบางพีน้อยขึ้นนำไปแล้วครับ3-4 4-3 นะครับ
4-3
ตอนนี้อยู่ที่ตาตาเยนะครับจะเสิร์ฟไปทางไหนนะครับโดยลูกปั่นนะครับ
3-4
เอาแล้วครับความมันบังเกิดแล้วนะครับแต้มบางชิดบางพีน้อยนำอยู่ที่4-3
4-3
เอาเสิร์ฟไม่ข้าม
3-4
3-4นะครับปั่นไปอีกแล้วเอาเปิดหนึ่ง ยกสองอยู่ที่เจ้าชิดปาดมาเรียบร้อย ก็ต้องดูกันยาวๆนะครับดูกันที่ลูกเสิร์ฟ ถ้าเปิดลูกเสิร์ฟได้ โอกาสที่ คู่ต่อสู้ จะไม่ได้แต้มมีนะครับ อยู่ที่ลูกเสิร์ฟก่อนนะครับถ้าเปิดได้ก็จบถ้าเปิดไม่ได้ก็คือ โดนนำแน่นอน
4-3
4-3นะครับเจ้าชิดบางพีน้อยเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งยกสองปักเข้าไปโอ้โห เฮ้ยสูบยาอยู่แถวนี้
นี่ไงข้างหลัง
ผมมีมายังไง
คู่นี้13แต้มไม่ดิว
แล้วก็คู่นี้เตะเกม 13นะครับ
แต้ม 3-4
โหดกว่ายักษ์อีกเนาะ
3-4เอาปั่นไปอีกแล้ว อยู่ที่เจ้าชิดปักเข้าไปเอาปักใส่เน็ต
แต้ม
บอกเขา ถอย เอาแล้วครับ
4-4
4-4นะครับ ปั่นไปอีกแล้วเปิดหนึ่งเรียบร้อย
แต้ม
ฝั่งนี้เป็นพม่าตาตาเยนะครับ แอดมินก็เพิ่งรู้จักชื่อวันนี้นะครับ
5-4
เอาเปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่เจ้าชิดปาดมาโอ้โห 4-5 นะครับ ฝั่งชิดบางพีน้อยจะเป็นฝ่ายส่งลูกนะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ หลังๆมาพม่าเข้าวินตลอดเลยใช่ครับ พม่าคนนี้นะครับชนะเจ้าชิดบางพีน้อยที่สนามพุทธบูชาแล้วนะครับ วันนั้นเตะตอนตี 4นะครับวันศุกร์ ก่อนหน้านู้นนะครับ
5-4
ปั่นไปอีกแล้วเจ้าชิดเปิดเรียบร้อย ใครว่าพม่าคนนี้ไม่มีพื้นนะครับ ออกทีละนิดละนิดละนิดนะครับตอนนี้รอบๆสนามนะครับพม่าล้อมไม่หมดแล้วนะครับ
ไม่ได้
ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ
6
เมียนมาล้อมเฟส 7ไว้นะครับ สนาม เอาเปิดหนึ่ง ยกสองเจ้าชิดว่าไงปาดมาโดนเข่าเอายก ปักเข้าไป เรียบร้อย นี่แหละครับ ถอยออก ถอยออกห่างๆนะครับนะครับขอบคุณนะครับ FC เมียนมา รู้แต่ว่าหน้าหลังซ้ายขวานะครับเมียนมาล้อมไม่หมดแล้วนะครับที่สนามอมตะเฟส 7
7-4
7-4นะครับเอาปั่นไปอีกแล้วโอ้โหไม่ข้ามนะครับ ตะกร้อสายเดิมพันนะครับ 4-7นะครับเจ้าชิดบางพีน้อยแต้มตาม 4-7นะครับ
4-7
ครับไล่มานะครับเป็น 5-7 ขอบคุณทั้ง 48 ท่านนะครับที่เข้ามาติดตามในไลฟ์สดตอนนี้นะครับ ขณะนี้เป็นเวลาตี 4นะครับ ฟ้ากำลังจะสางแล้วนะครับตะวันกำลังจะขึ้นแต่ตะกร้อยังเตะกันอยู่
5-7
5-6 เอาเสิร์ฟมาเปิดหัวได้เอายกหัว หยอดโอ้โหหยอดฝั่งตัวเองนะครับเอาแล้วครับตอนนี้แต้ม6เท่าแล้วครับทักทายคุณ แมมด้วยนะครับคุณแมวด้วยนะครับ
6-7
6-7นะครับแต้มตามอยู่นะครับเจ้าชิดบางพีน้อยนะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิด เอาแล้วครับตอนนี้แต้มเท่าแล้วครับ 7-7
7 เท่า
7-7นะครับตะกร้อคู่นี้เตะเกม13นะครับ เอาเซิร์ฟมา เอาแล้วครับ8-7เอาครับตอนนี้เจ้าชิดบางพีน้อยขึ้นนำไปแล้วที่8-7นะครับตะกร้อกินกันที่ลูกเสิร์ฟแล้วครับ ใครเสิร์ฟดีมีโอกาสเป็นแต้ม
8-7
เปิดหนึ่ง ยกสองปักเข้าไป เอาแล้วครับ ได้อย่างกินแรงเนาะแอดเอาทักทายนะครับคุณปะกิตนะครับ
ยังไงอ่ะใจยัง
เอาละครับแต้มตามแล้วครับ
7-8
7-8นะครับเอาปั่นไปอีกแล้วเอาเปิดหนึ่ง ยกสอง โอ้โหเอาแล้วครับ เจ้าชิดบางพีน้อยเปิดลูกเสิร์ฟได้ แต้มเจ้าชิดบางพีน้อยนำอยู่ที่8-7
8-7
8-7นะครับชิดบางพีน้อยจะเป็นฝ่ายส่งลูกมานะครับ เปิดหนึ่งเอาแล้ว ฝั่งเจ้าตาลาเยบอดข้างซ้ายแล้วครับ9-7ห่างกัน2แต้มนะครับ เจ้าชิดบางพีน้อยได้มาจากลูกเสิร์ฟทางฝั่งขาซ้ายของเจ้าตาตาเยนะครับ แต้มนำอยู่ที่9-7คู่นี้ชิงเงินรางวัลอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับ ตะกร้อเกม13เราอยู่ที่อมตะเฟส7นะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ สนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชนาคู่สร้างนะครับ
ညာဘဖဲပြီညာဘဖဲပြီ
9-7นะครับ เอาแล้ว
ကိုညာတရားမတို့ညာတရားမတို့
คู่นี้ชิงกันอยู่ที่ 20,000 บาท ขานอกไม่ต่ำกว่า 50,000 นะครับ
7-9
7-9 นะครับ เอาปั่นไปแล้ว ออกแล้วครับ
9-7
9-7นะครับฝั่งเจ้าชิดบางพีน้อยจะเป็นฝ่ายส่งลูกนะครับ
ကိုဘယ်လာပဲပြီ
เอาแล้วครับ 10-7นะครับ เจ้าชิดบางพีน้อยเสิร์ฟเป็นแต้มนะครับ ตะกร้อเสิร์ฟฟรีนะครับมีดีที่ลูกเสิร์ฟด้วยนะครับเจ้าชิดบางพีน้อยเสิร์ฟไหลที่ทางซ้ายมั่งขวามั่งนะครับทำให้พม่าตาตาเยหลงนะครับว่าจะไปทางซ้ายหรือขวา ซึ่งตอนนี้แต้มพม่าตามอยู่ที่7เจ้าชิดเสิร์ฟมาอีกแล้วเปิด
ไป
11-7 อีก2แต้ม
11-7
11-7นะครับ
ဘာဘာပြီ
เอาเสิร์ฟไม่ข้าม บอกเขาใจเย็นนิดนึงใจเย็นนิดนึงใจเย็นใจเย็น มองดูก่อนเสิร์ฟ เอาละครับฝั่งตาตาเยแต้มตามนะครับที่7-11นะครับ
7-11
เอาโมงไปเอาเปิดหนึ่ง นี่นะครับเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีนะครับตาตาเยเสิร์ฟหัวนะครับ วันนั้นที่พุทธบูชาตาตาเยเสิร์ฟกินเจ้าชิดบางพีน้อยนะครับ ไล่มาเป็น8-11นะครับตะกร้อกลมๆ12 ลู
8-11
8-11นะครับเอาโมงไปโอ้โหไม่ข้าม ทักทายทั้ง71ท่านนะครับขณะนี้ตี 4กว่าแล้วนะครับ เอาเปิดหนึ่งยกสองปักเข้าไป เอาแล้วครับอยู่ ที่ฝั่งตาตาเยจะเป็นฝ่ายส่งลูกนะครับ มีดีที่ลูกเสิร์ฟนะครับทางเจ้าชิดบางพีน้อยในการเสิร์ฟฟรีส่วนตาตาเยก็เสิร์ฟหัวได้ด้วยเสิร์ฟฟรี ครั้งที่แล้วเจอกันที่สนามพุทธบูชา39นะครับตาตาเยเอาชนะเจ้าชิดบางพีไปด้วยสกอร์13-7นะครับ คว้ารางวัลนอกในไปร่วม 300,000 บาท เอาหมงไป โอ้หมงไม่ข้ามนะครับ
11-8
เอาละครับ เอาชิดบางน้อยเสิร์ฟมาเอาเปิดหัวเอายกหัวปักเข้าไปเรียบร้อย ป๋าลงฝั่งนี้เนี่ยได้ยินเสียง อยู่ไม่ใช่นะครับป๋าไปบอกเจ้าพม่าว่าให้ใจเย็นๆในเสิร์ฟนะครับเพราะบางทีกรรมการยังขานแต้มไม่เสร็จนะครับพม่าก็จะเสิร์ฟอย่างเดียวนะครับให้ฟังกรรมการขานแต้มด้วย เพราะว่าถ้าพม่าเดินสายนะครับ กรรมการขานแต้มก็คือขานไปพม่าก็เสิร์ฟอย่างเดียวนะครับอันนี้แอดเคยเจอมานะครับ ที่สนาม ไอเอกชัย78นะครับ กรรมการขานแต้มให้รู้กันแค่นั้นว่ากี่แต้มแต่นักกีฬาเนี่ย พร้อมที่จะเล่นพร้อมที่จะเสิร์ฟนะครับคือรู้กันทั้งสองฝ่ายนะครับ
8-11
8-11นะครับ เอ้าเสิร์ฟหัวไป โอ้โหเจ้าชิดบางพีน้อยเปิดลูกเสิร์ฟหัวของเจ้าตาตาเยได้ เอาแล้วครับ ทางเจ้าชิดบางพีน้อยขออีก2แต้มนะครับ
11-8
11-8นะครับ2แต้มเกม3แต้มทันนะครับ11-8เจ้าชิดบางพีน้อยเสิร์ฟมาเอาเปิดหัวติดเอายกขึ้นไป หยอดเรียบร้อยเกือบไม่ข้ามนะครับเจ้าตาตาเยหยอด โอ้โห อยู่ที่ว่าวันนี้เจ้าชิดบางพีน้อยจะแก้สำเร็จไหมครับ เพราะครั้งที่แล้วที่พุทธบูชาเจ้าชิดบางพีน้อยได้7แต้มนะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟแปร กับเสิร์ฟหัวนะครับ วันนี้มีเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีนะครับตาตาเยเขาเสิร์ฟหัวได้ด้วยเสิร์ฟปั่นด้วย เอาแล้วครับจะปั่นอีกแล้วนะครับบอก
8-11
เอาปั่นไปอีกแล้ว นะครับ เป็น9-11นะครับ เอาแล้วครับ เอาละครับไล่มาแล้วครับเป็น9-11ห่างกัน2แต้ม
9-11
เอาปั่นไปอีกที่เดิมเปิดหนึ่ง เอาแล้วเป็น10-11นะครับ เอาแล้วครับไล่มาแล้วครับเป็น10-11แต้มเดียวทันนะครับ
10-11
10-11นะครับ ปั่นไปแล้วเปิดหนึ่ง เอาแล้วครับอยู่ที่พม่าปักเข้าไปโอ้โหนะครับพม่าดีใจใหญ่วิ่งเข้ามาในสนามนะครับ เอาแล้วครับตอนนี้แต้มเท่ากันนะครับโอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
11
11-11นะครับฝั่งตาตาเยได้ปั่นไปอีกแล้วเจ้าชิดเปิดหนึ่ง เอายกสอง ปาดมาออกโอ้เอาแล้ว ดีใจกันยกใหญ่แล้วครับ เอาแล้วครับ
แต้มเกม 12-11
เกมไม่เกมนะครับ12-11เอายังอยู่ โอ้โห เอาแล้วครับตอนนี้อยู่ที่เจ้าชิดนะครับจะเป็นฝ่ายส่งลูกนะครับ อย่าให้พม่ามีเสียงนะครับ มวนกุ๊บใช่แล้วครับทักทายทั้ง100 กว่าท่านนะครับ
เหลือหนึ่งหัว
ที่4แล้ว เอาแล้วครับ อยู่ที่เจ้าชิดบางพีน้อยนะครับจะเป็นฝ่ายส่งลูกจะไล่ตีเสมอได้หรือไม่นะครับเจ้าชิดบางพีน้อยแต้มตามอยู่ที่11-12ตะกร้อคู่นี้เตะเกม13ไม่มีดิวนะครับชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่1ข้างละ 10,000 ครับ 20,000 บาทนะครับ แต่ก็มีดีที่ลูกเสิร์ฟทั้งสองฝั่ง
ต่อ 12
11-12อยู่ที่ว่าตาตาเยจะหลงลูกเสิร์ฟของเจ้าชิดบางพีน้อยหรือไม่ เอาเสิร์ฟมาแล้วโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้าม เอาแล้วครับ หน้าหลังซ้ายขวานะครับพม่าล้อมไว้หมดแล้วนะครับที่เฟส 7 12-11เกมไม่เกม
12-11
อยู่ที่ว่าจะเอาลูกไหนเกมเอาเสิร์ฟหัวไปเอามงไปเปิดหนึ่งเอาแล้วยก เปิดหนึ่ง ยกสองปักเข้าไปเอาแล้ว โอ้โหดีใจกันใหญ่แล้วครับพม่า เจ้าตาตาเยนะครับเอาเจ้าชิดบางพีน้อยไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งที่แล้วเจอกันที่พุทธบูชา39ตาตาเยเอาชนะเจ้าชิดบางพีน้อยไปด้วยสกอร์ 13-7แต่วันนี้ในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้างฟรีเอาชนะไปด้วยสกอร์ 13-11นะครับคว้าเงินรางวัลนอกในไปร่วม 100,000 บาทนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับเรานำเสนอด้วยความบันเทิงที่อมตะนครเฟส 7นะครับมีตะกร้อดีๆที่ไหนแอดมินจะตามไปไลฟ์สดให้ดูขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ